สวัสดีค่ะ วันนี้แซ่บเลยจะพามากินตำแตงที่ร้านส้มตำไทเลยเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันเราจะกินตำซั่ว ส้มตำปูปลาร้านะคะ แต่วันนี้เราจะตำแตงปลาร้าค่ะ
ว่าที่บ่เผ็ดแล้ว เบิ่งทรงคือเผ็ด
ใส่ปูด้วยนะคะ
ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดแล้วเบิ่งทรงคือเป็นตาเผ็ด
วันนี้จะมีมะกอกด้วยค่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ร้านนี้เปิดทุกวันนะคะ ปีใหม่ก็ไม่ปิดค่ะ เราก็เลยได้อาศัยฝากท้องที่ร้านนี้นะคะ ใครๆที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ช่วงปีใหม่แวะมา มากินกันได้ค่ะ มาอุดหนุนกันได้ แม่ค้าใจดีน่ารักค่ะ ถ้ามาเช้าๆนะคะ ก็จะมี อ่า ไก่ย่างนะคะ ปลาย่างค่ะ ปลาดุกย่างค่ะ มีตับไก่ เครื่องในไก่นะคะ แล้วก็มีข้าวต้ม มีขนม ลองมาดูกันนะคะ วันนี้นึกอยากกินตำแตงค่ะ เลยแวะมา คนบ้านเดียวกันค่ะ อืม ปลาร้าต้องใส่เยอะๆนะคะ เพราะว่าปลาร้าเขานัวมากค่ะ ใส่ปูไปสองตัวนะคะ แล้วก็คลุกเลยค่ะ อืม ดูหน้าตาแบบว่าแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้มไข่มากินด้วยนะคะ เพราะว่าตำแตงต้องคู่กับต้มไข่นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้หอมมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้กินเหมือนกันนะคะ ใครอยากลองแวะมาได้นะคะ อืม
โอ้
ข้าวเหนียวสองห่อ ไก่สามไม้ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ